สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องครูใหม่สายทุ่งอีสานอินดี้นะครับ ทั้งสองช่องทาง YouTube และก็ Facebook นะครับ ครับพี่น้องเห็นบ่ขนาดนะครับกองผามาเนินถึงถึกนะครับ <laughs> ก็คือน้ำประปา อยู่ในหมู่บ้านบ่ไหลครับ ก็เลยต้อง มานะครับ มาสักอยู่ ไหอ้อยพี่น้อง <laughs> ครับไหอ้อยมีน้ำบาดาลใส่แล้วนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องมาซักอยู่นี่ นะครับ ซักมาล้างอยู่นี่พี่น้องน้ำไหลสะดวกสบายอยู่นี่นะครับ แต่ว่า มันกะไกลแน่นะครับ จากหมู่บ้าน ครับกะยังดีกว่า บ่มีน้ำใส่นะครับ ก็ถือว่าได้ประโยชน์ทั้งสองทางพี่น้องเนาะได้ซักผ้าพร้อม ได้ทั้งใส่อ้อยพร้อมครับพี่น้องนี่นี่ อ้อยกำลังงามนะครับกำลังหาวิธี ว่าจะซื้อท่อหรือว่าสิ ขุดร่องเอานะครับ มาใส่อ้อยฟังท่านี้น้ำนี่นะครับ หลังจาก <laughs> มีน้ำบาดาลใส่แล้วนะครับ อ้อยก็เริ่ม เหี่ยวๆแน่แล้ว ครับฝนก็งดไป สองสามสัปดาห์แล้วนะครับ ผมมานี่ก็ช่วงประมาณสี่โมงถึงห้าโมงเช้านะครับ แดดจ้าดี ครับบ่ค่อยมีขี้ฝ้า <laughs> ครับมีนิดๆน้อยๆนะครับ แดดจ้าดีนะครับ น้ำก็ไหลเต็มท่อเลยนี่นะครับ ซักผ้าก็สะดวกสบาย ครับหรือว่าซักอยู่บ้านมาตากมาล้างอยู่นา <laughs> ครับมีนิดๆน้อยๆก็พอได้ซักได้อย่างเนี้ยครับอยู่บ้านนะครับเนาะ จะล้างได้อย่างแน่ก็ยากอยู่นะครับ น้ำประปาหลายบ่อแต่ก็บ่ค่อยไหล ดีเท่าที่ควรนะครับขาดๆเขินๆเนี่ย จำเป็นต้องมาล้างอยู่ให้อ้อยอยู่หน้าเจ้าของเองนะครับ ครับช่วงวันหยุดก็ประมาณนี้พี่น้อง <laughs> ก็สิมานี่เนาะเสียเวลาแน่นะครับ เสียเวลาไปเสียเวลากลับซักอยู่นี่มาล้างอยู่นี่นะครับ ไอ้มีมีหมองเสาพร้อมครับเอาแช่เอาเตียงมาวางไว้ใต้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ มีหมองนั่นหมองนี้ <laughs> มีหมองล่างพร้อมนะครับ เดี๋ยวหาเอาเพิ่มอีกพี่น้อง เนาะสะดวกสบายลากแล้วก็โยนเข้าไปโยนเข้าไปใส่แช่ไว้นะครับ ใส่เตียงไว้นะครับแล้วก็ย้ำออกมา แต่เนี่ยปรับผ้านุ่มก็ดึงออกมาดึงออกมานะพี่น้องเนาะแล้วก็โยนเข้าไปอีก
ไปนั่งคุณนี่ของพี่ไปเลยลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเลยลุก
<laughs> น้องเนาะ แต่ละมังอันเดียว ก็
นั่งหันไปนั่งหันน้องหินไปนั่งหินเลยพอก่อน
ล้างได้เรียบร้อยพี่น้อง น้ำก็แห้งเนาะ
ก็ใช้ไปนั่งหินพุ่น
นะครับ แป๊บเดียวล้างแป๊บเดียวก็เสร็จ
น้องหินจะนอนนั่งเขาหินพี่
นะครับจะได้ก็ฝากพี่น้องนะครับเด้อนะครับ
เออนั่งอะไร
กดติดตามนะครับกดแชร์ กดถูกใจ นะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทาง
ไป ไป
กระผมนะครับได้อัปโหลดพี่น้องรับชม
เอาผู้ใดกินน่ะผู้ใด
เป็นคนแรกนะครับแล้วก็ฝากติดตามคลิปเก่าๆครับที่เคยอัปโหลดไปแล้วนะครับ ลองติดตามรับชมกันนะครับทั้งสองช่องทาง สำหรับมื้อนี้นะครับบ๊ายบายพี่น้องพบกัน ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ
ไอ้ด่านั่นอะไร